เอาละฮะสวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะคะตอนนี้เราก็อยู่กันในเกมที่อ่าเราจะเป็นแก้วน้ำผลไม้นะคะแล้วก็เก็บให้แบบว่าเหมือนสีของเรานะคะโอเคสีแดงก็เก็บสีแดงนะคะห้ามเก็บสีอื่นเด็ดขาดเอ้า โอ้ยพลาดไปแล้วเนี่ยห้ามเก็บสีอื่นเด็ดขาดนะคะถ้าเก็บสีอื่นเนี่ยตัวเราก็จะเล็กลงแบบนี้เป็นไงล่ะโดนหักคะแนนไปเลยเป็นไงล่ะอันนี้น่าจะได้น้อยนะคะโอเคข้างหน้ามีเพชรเยอะแยะมากมายโอเคพี่คิดว่านั่นไง มาฮะเริ่มใหม่โอ้โหอันนี้เป็นด่านโบนัสได้เพชรเยอะแยะมากมายโอ้ข้างหน้ามีเพชรหมุนด้วยโอเคเก็บให้หมดเก็บให้หมดโอ้โหคงจะเก็บไม่หมดนะฮะถ้ามีแม่เหล็กนี่คงจะดีมากๆเลยนะเนี่ยแต่ว่าไม่มีแม่เหล็กไงโอ้อดเลยโอเคมาข้างหน้าโอ้โหข้างหน้าเพชรเยอะมากอืมเพชรหมุนนี่เยอะมากๆเลยนะฮะมาแล้วจ้าน้ำมาส่งแล้ว มาเรามาเปิดกล่องของขวัญกันหน่อยสิบเก้าเพชรอันนี้แหละสิบสองเพชรโอ้โหสิบห้าเพชรมาแล้วน้ำมะนาวเปรี้ยวๆสำหรับใครที่ขมปากหรือไม่สบายอยู่ควรจะกินเป็นอย่างยิ่งเลยนะฮะอร่อยมากๆเลยโอ้ตรงนี้มีอุปสรรคเอ้ยโอ้โหเกือบโดนไปแล้วห้ามโดนเด็ดขาดนะฮะถ้าโดนนี่แก้วเราจะแตกเอ้ยไม่ใช่ล้อเล่น โอ้ยโอเคมาเก็บสีเหลืองปึ๊บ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 โอเคบวกไปบวกหนึ่งบวกหนึ่งนะฮะโอเคมาห้ามเก็บสีอื่นเด็ดขาดโอเคตอนนี้พี่กลายเป็นน้ำแตงโมใช่ปะน้ำแตงโมแตงโมแตงโมอะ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 ไรวะ มารอบนี้นะคะพี่เป็นน้ำอัดลมกันบ้างโอ้โหน้ำอันนี้ของโปรดพี่เรนะเนี่ยน้ำมันหนาวเปรี้ยวๆหวานๆซ่าๆซูๆซีๆโอเคมาโอเคมาเลยโอ้โหข้างหน้ามีค้อนปอนอึ๊บห้ามโดนเด็ดขาดนะฮะถ้าโดนนี่ตายเลยนะเนี่ยคือแบบโดนแพ้เลยนั่นฮะไม่ได้ลดขนาดนั้นแพ้เลยโอเคมาคราวนี้พี่กลายเป็นน้ำแดงแฟนต้าแล้วโอ้โหข้างหน้าโอ้โหข้างหน้านี่นั่นไงโอ้โหตายที่เดิมเลย โอเคไม่เป็นไรเริ่มใหม่รอบใหม่นะฮะรอบนี้จะต้องชนะให้ได้โอ้โหตายที่เดิมตลอดเลยยังไม่เข้าใจจริงๆเลยนะฮะโอ้โห เกือบไปแล้วนะมาโอเคข้างหน้าข้างหน้าได้อยู่เดี๋ยวเราจะกลายเป็นน้ำอ่าน้ำแดงใช่ป่ะอุ้ยเกือบเกือบเกือบไปแล้ว มาข้างหน้าข้างหน้ากลายเป็นน้ำแดงโอเคมาขอนี้ต้องจับไว้ดีนะฮะปึ๊บอารบฮึบฮึบโอ้โหอะไรเนี่ย เอาละฮะมาถึงตรงนี้แล้วโอ้โหตื่นเต้นมากจะตายอีกไหมเนี่ยโอ้ยมาฮึบฮึบฮึบมามามาฮึบฮึบ ฮึบโอ้โหอะไรเนี่ย เอาละนะฮะมากลายเป็นน้ำแฟนต้าสีแดงมาฮึบตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เอาโหนึกว่าจะตายซะแล้วโอ้โหตรงนี้ตายบ่อยมากมาน้ำดื่มมาส่งแล้วจ้าดูซิว่าจะได้สักเท่าไหร่นะฮะโอ้โหรอบนี้ได้เยอะได้เยอะโอ้โห มาเรามาเป็นน้ำแตงโมปั่นกันบ้างโอ้โหอันนี้น่าจะเป็นด่านโบนัสหรือเปล่าเอ้ยไม่ใช่โอเคมาเก็บไปเรื่อยๆเก็บไปเรื่อยๆโอ้ข้างหน้ามีอุปสรรคอีกแล้วโอ้โหมาตอนนี้กลายเป็นอ่าชานมไม่ใช่ดิชากล้วยหรือเปล่า <laughs> เป็นน้ำอะไรเนี่ยโอ้โหอันนี้เป็นชาเขียวแล้วมาเคโอเคมาไปโอ้โหเป็นสีแดงไปแล้วเป็นสีแดงโอ้โหข้างหน้าเพชรเยอะมากมาเก็บให้หมดนะฮะเก็บให้หมดโอ้โหเพชรเยอะจริงๆนะฮะดูดิว่าจะได้คะแนนสักเท่าไหร่โอเค มาแล้วฮะมาแล้วมาแล้วไปเลยโอ้โห น้ำชาเขียวมาส่งแล้วจ้าพร้อมดื่มจ้าอร่อยมากๆเลยนะจ้ามาแล้วครับโอ้โหกลายเป็นน้ำแตงโมไปแล้วไม่ใช่น้ำแตงโมดิมันคือน้ำอะไรก็ไม่รู้นะฮะ <laughs> โอเคมาเก็บให้หมดเก็บให้หมดมีชานมไข่มุกด้วยฮุบอืมนึกว่าจะโดนอีกซะแล้วเก็บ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 โอ้โหยิ่งนับด่านนี่คือแบบว่ายิ่งยากขึ้นเรื่อยๆนะฮะโอเคมาข้างหน้าเพชรเยอะมากเก็บให้หมดเก็บให้หมดมารวบรัดรวบรัดรวบเพชรให้หมดมีเท่าไหร่เราต้องเก็บให้หมดนะฮะโอเคมาอันนี้คืออะไรเฮ้ยบวกบวกบวกโอ้โหบวกสิบเองอ่ะอยากได้บวกยี่สิบนะฮะโอเคไม่เป็นไรเทไปเลยดูดิว่าจะได้คะแนนสักเท่าไหร่โอ้โหได้เยอะมากโอ้โหคูณสี่สิบสี่เลยทีเดียวเชียวมาเรามาเป็นเครื่องดื่มชูกำลังกันบ้างเออ จริงๆมันไม่คือไม่ใช่เครื่องดื่มชูกำลังหรอกแต่ว่าพี่ไม่รู้ว่ามันคือเครื่องดื่มอะไรนะฮะ <laughs> พูดไปงั้นแหละโอเคมาโอ้อืมตอนนี้เรายังเป็นสีเหลืองอยู่นะฮะเราก็เก็บสีเหลืองไปเออโอ้โหข้างหน้าอุปสรรคอุปสรรคนี่ไงตรงนี้โอ้โหนั่นไงว่าแล้วเกลียดมากเลยอะไออุปสรรคอันเนี้ยอ่าอันนี้เป็นด่านใหม่นะฮะเดี๋ยวเราจะมาลองเล่นกันดูดีกว่าโอเคมาปึ๊บเอ้ยโอ้โหสีเหลืองไม่มีเลยนะเนี่ยโอ้โหอะไรกันเนี่ย อันนี้ไม่ได้เก็บเลยนะอ้าวอ้าว เฮ้ย เฮ้ยทำไมไม่มีสีเราเลยอะหรือว่าเราโดนแกล้งกันเนี่ยโอ้โห โอ้แม่เจ้าหรือว่าเขาจะทดลองให้เราแบบว่าไม่ตายนะฮะโอเคห้ามเก็บอะไรทั้งสิ้นมาโอ้โหแม่เจ้าแม่เจ้าโอ้ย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 นึกว่าจะไม่รอดซะแล้ว <laughs> โอ้โหได้น้ำแค่แก้วเดียวเองอะโอ้โหแหมเมื่อกี้เจอด่านเมื่อกี้แบบมึนหัวเลยนะฮะมันไม่มีสีให้เราเก็บเลยนะฮะห้ามเก็บเด็ดขาดนะจ๊ะโอเคมาด่านนี้คือด่านปกติแล้วนะมาเก็บน้ำขวดสีเหลืองให้ได้โอเคมาเลยน่าจะเก็บให้ได้เลยโอ้โหเนี่ยด่านเนี้ยเกลียดมากมาปึ๊บอย่าไปเกลียดมันเออชนะใจตัวเองได้แล้วนะฮะโอ้ my god มาเก็บเพชรแบบรัวๆฟุบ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 โอเคเรียบร้อยดูดีว่าจะได้คูณอะไร เก็บเก็บเก็บให้หมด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 โอ้โหได้คูณสองจุดเก้าอ่ะตอนนี้พี่ได้สวมบทบาทเป เป็นนมเรียบร้อยแล้วนะฮะ <laughs> เป็นนมที่ดีต่อสุขภาพร่างกายมากๆเลยมาอันนี้ก็เก็บเพชรไปเลยโอเคมาปึ๊บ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 โอ้โหเป็นด่านโบนัสนั่นเองนะฮะเก็บให้หมดเลยอยากจะมีแม่เหล็กนะฮะดูดให้หมดดูดให้หมดเสียดายจริงๆโอเคมาโอ้โหเพชรนี่เหลืองระอ่ำรำตานะฮะถ้าได้จริงๆนี่คือแบบรวยเลยนะเอาไปขายได้กำไรเยอะแยะมากมายมาแล้วจ้านมที่ทุกคนรอคอยดีต่อสุขภาพนั่นนะครับผมเปิดกล่องสมบัติกันหน่อยโอเคมาโอ้โหรอบนี้ได้เพชรเยอะเลย มาแล้วจ้านมรสกล้วยหอมๆมันๆอร่อยกินดีต่อสุขภาพนะจ๊ะลองกินกันหน่อยนะเพื่อนๆโอเคโอ้ยเป็นนมสีแดงแล้วโอ้โหน่าจะเป็นนมรสสตรอเบอรี่หรือเปล่าโอเคเก็บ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 มาโอ้โหมีนมรสสีเขียวด้วยนะสีเขียวนี่คืออะไรชาเขียวหรือเปล่าหรือว่าเป็นอะไรมิ้นท์หรือยังไงโอ้โห โอ้โหเกือบไปแล้วเกือบโดนอุปสรรคปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคมาเก็บผงเก็บเพชรให้หมดเลยปึ๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บดูดิจะได้สักกี่เท่าไหร่โอเคได้คูณอะไร คูณเท่าไหร่สูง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 โอ้โห คูณ สามจุดสองมาแล้วครับผมโอ้โหรู้สึกว่ามันไวขึ้นหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหด่าน อุปสรรคนี้เกลียดมากจริงๆ <laughs> คือตายเพราะว่าเพราะมันบ่อยมากเลยนะอุปสรรคเมื่อกี้ เฮ้ยรู้สึกว่ามันเหนื่อยมากๆเอาโอ้โหเผลอไปเก็บอันนู้นอีกเอ้ยเวรกรรมมากลายเป็นนมสีเขียวแล้วต้องเก็บสีเขียวเท่านั้นนะฮะมาเป็นสีแดงต่อเลยปึ๊บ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 เก็บให้หมดเก็บให้หมดโอเคมาที่เหลือก็เก็บเพชรนะฮะชิวๆไปเลยนี่ปึ๊บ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 โอ้โหเก็บไม่หมดว่ะเสียดายว่ะมาได้คูณเท่าไหร่คูณเท่าไหร่เรามาลุ้นกันดีกว่าคูณเท่าไหร่นะฮะโอ้โหได้น้อยกว่าเมื่อกี้เยอะมาก เอาละนะฮะวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งคอมเมนต์กันได้ด้วยนะจ๊ะ